Salmon Podcast มันสดอร่อย
สตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาว สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวค่ะ วันนี้อยู่กับพิมพ์เช่นเคยเนาะ แล้วก็สัปดาห์นี้จะเป็นดวงของวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับสัปดาห์นี้เนี่ยมีดาวย้ายทั้งหมด สอง ดวงด้วยกันนะคะ ก็คือดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะ วันที่ย้ายนี่ก็จะเป็นวันที่ เก้า มีนาคม ส่วนอีกดาวนึงก็คือดาวอาทิตย์หรือว่าดวงอาทิตย์นะคะ ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีนค่ะ ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมเนาะ ก็เป็นการย้ายท้ายสัปดาห์วันสุดท้ายของสัปดาห์เลยนะคะ ความจริงเนี่ยเรื่องดาวอาทิตย์ส่งผลน่าจะไปส่งผลในช่วงประมาณ อี พี ที่ ยี่สิบสอง มากกว่าเนาะ แต่ว่าก็ฟังไว้เพื่อเตรียมตัวนะคะ ราศีกันค่ะ เมื่อกี้พูดถึงราศีมิถุนไปแล้วเนาะว่าดาวประจำตัวเนี่ยเป็นดาวพุธนะคะ ราศีกันก็เป็นอีกราศีหนึ่งที่มีดาวประจำตัวเป็นดาวพุธเหมือนกัน ราศีมิถุนเนี่ยเป็นลมนะคะ ส่วนชาวราศีกันเนี่ยจะเป็นธาตุดินนะคะ ช่วงนี้นะคะ ดาวพุธเข้าไปในช่องที่เรียกว่าอรินะคะ อริเนี่ยแปลว่าสุขภาพได้นะคะ แปลว่าหนี้สินได้นะคะ แปลว่าลูกน้องหรือว่าจูเนียร์ในทีมนะคะ ก็จะทำให้ช่วงนี้นะคะ ตัวเราเนี่ยจากที่แบบว่าอาจจะเป็นหัวหน้างานหรือว่าควบคุมงานดูแลภาพรวมเนี่ยอาจจะต้องไปเป็นแรงงานซะเองนะคะ ก็คือจะต้องทำงานเหนื่อยขึ้นกว่าเดิมนะคะ จะเกิดปัญหานะคะเกี่ยวกับการงานได้นะคะ อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงหรือทำอะไรใหม่หรือว่าแก้ไขอะไรที่มันดูแบบเป็นภาพรวมระยะยาว เพราะว่าเราอาจจะติดกระดุมเม็ดแรกอะค่ะ ผิดไปในช่วงแรกนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องกลับมาปั่นป่วนแล้วก็แก้ไขในเรื่องนั้นเยอะ เนื้องานก็ส่วนหนึ่งนะ แล้วก็จะมีเรื่องของงบประมาณนะคะ ที่ต้องมาเวิร์กกันใหม่ในช่วงนี้นะคะ ภาพรวมของดาวพุธย้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานค่อนข้างจะเป็นส่วนใหญ่แหละแล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ก็ฝากนิดนึงเนาะในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาวราศีกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ในช่วงที่ดาวพุธย้ายเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องประมาณนึงเนาะ ส่วนดาวอาทิตย์ย้ายนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยมันมีตำแหน่งเป็นวินาศของชาวราศีกัน แล้วมันไปอยู่ในตำแหน่งแฟนน่ะนะคะ ช่วงนี้เนี่ยแฟนเขาอาจจะแบบแอบซวยนิดนึง เช่นป่วยหน่อยนึงอะไรประมาณนั้นนะคะ หรือว่าเราเนี่ยอาจจะมีเหตุร้อนใจเกี่ยวกับเรื่องของคนรักประมาณนึงได้ในช่วงนี้ จะเป็นอย่างนี้จนถึงวันที่ สิบสอง เมษายนเนาะ ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีเมษประมาณวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ก็จะเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวัง ส่วนคนที่โสดนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีคนจาก ต่างประเทศต่างชาติหรืออะไรลักษณะแบบนั้นน่ะเข้ามาได้เนาะแต่มันเป็นระยะสั้นมากเลยอ่ะตัวเองมันเป็นดาวจรที่มันเข้ามาแค่ประมาณหนึ่งเดือนอ่ะเขาก็ไม่เชียร์เนาะแล้วก็ไอ้พวกดาวที่มันทำให้เจอรักสามเศร้ายังมันยังแบบว่าทำงานอยู่ในช่วงเนี้ยยังไงก็ต้องระมัดระวังนะคะแนะนำว่าชาวราศีกันเดือนนี้เนี่ยเหมือนโฟกัสไปที่เกี่ยวกับเรื่องการงานดีกว่าเพราะว่าแค่การงานมันก็ยุ่งมากแล้วนะคะในช่วงนี้แล้วก็ดาวการเงินยังอยู่ในช่องอลิจากดวงสัปดาห์ก่อนที่แบบดาวศุกร์มันย้ายคือมันวุ่นวายมากพอแล้วนะคะก็โฟกัสไปที่การแก้ปัญหาก่อนอาจจะดีกว่านะคะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องงานและความรักไปแล้วนะคะคราวนี้เรามาหัวข้อการเงินแบบเต็มๆกันบ้างนะคะการเงินเนี่ยดวงเดือนนี้ยังไม่น่ารักจริงๆนะคะก็จะมีช่วงให้ต้องหมุนเงินเยอะจะต้องเอาของเก่าออกมาขายหรือว่าเปลี่ยนเป็นเงินเอาทรัพย์สินเก่าๆออกมาขายคำว่าทรัพย์สินเก่าๆเนี่ยอาจจะเป็นหุ้นก็ได้นะหรือว่ากองทุนที่แบบขายเอาเงินมาหมุนเวียนลักษณะแบบนั้นนะคะส่วนใครที่มี plan นะคะว่าจะรีไฟแนนซ์นะคะโดยเฉพาะเกี่ยวกับบ้านอย่างเงี้ยมีแนวโน้มว่ารีไฟแนนซ์ได้ง่ายนะแล้วก็คือทำได้แหละก็คือมีการเซ็นสัญญาได้มีหนี้สินเพิ่มเติมได้มีอะไรที่มันผสมกันแล้วมันดูแบบเอาของเก่ามาเปลี่ยนเป็นเงินเอาเงินไปเปลี่ยนเป็นของอะไรประมาณนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนั้นเนาะใครที่แบบ plan ว่าอยากเป็นหนี้ก็คือจะง่ายมากนะคะในช่วงนี้ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะรายการสตาร์ราศีก็จบลงแล้วนะคะอย่าลืมติดตามรายการสตาร์ราศีที่พึ่งทางใจของผู้ประสบภัยจากดวงดาวกับแม่หมอพิมฟ้าในทุกวันอาทิตย์ทุกช่องทางของ Salmon Podcast สำหรับวันนี้พิมพ์ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ